โอมิโบซุ ฉันเริ่มที่จะเบื่อสัตว์ประหลาดพวกนี้แล้วสิ
何をしておる。早う舵を切れ。
พวกแกทำอะไรอยู่ ดึงหางเรือ ดึงหางเรือสิ
あのあやかし、
นั่นคืออุมิโบสุ
噂に聞く海坊主。
แม้แต่ท่านก็ไม่มีโอกาสเอาชนะมันได้
いかにお主とて歯が立つまい。リーフデ号もひどいありさまじゃ。
เรือเราคงไปได้ไม่ไกลในสภาพนี้
ひとまず秋に寄るとしよう。
เราควรเข้าเทียบท่าอากิในทันที
長政殿は
ท่านลอร์ดนากามาสะ
親族にあたる平岡頼勝殿の調略に出向くとのこと。
ออกไปดูเรือฮิราโอกะ โยริคัตสึของท่านเป็นอย่างไรบ้างในสงคราม
船が修理されるまで身動きは取れぬし、
โปรดไปช่วยตระกูลโมริในการรบด้วยเราทำอะไรไม่ได้มากนักจนกว่าเรือจะซ่อมเสร็จ
毛利の調略を手伝ってくれ。あれが石田の家臣筆頭、
นั่นคือแม่ทัพใหญ่ของอิชิดะ
島左近殿。
ชิมะซาคอน เขาไม่ใช่คนที่ฉันอยากจะเป็นศัตรูด้วย
敵にはしたくない相手。しかし、左近殿にも
แต่ฉันก็สงสัยว่าแม้แต่แม่ทัพชิมะ
毛利の調略は難しかろう。
ก็คงไม่สามารถโน้มน้าวตระกูลโมริได้ โอเคค่ะ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ก่อนที่จะมาเล่น part นี้ น้ำได้ไปเล่น mission เสริมมา 3-4 อันน่ะ เพื่อที่จะไปฟาร์มของมานิดหน่อยค่ะ ตอนนี้มันก็เลยมี cutscene เปิดคลิปเยอะนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นเนื้อเรื่องกันต่อเลย มาที่ mission นี้ The Silver Mine มี Korok Seed 9 อัน มา ปึ๊บ เราไปตามหาเจ้าโคล็อกกัน
毒の霧が満ちているようじゃのう。晴らす手立てを探すのじゃ。
ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยหมอกพิษ เราต้องหาวิธีที่จะจัดการมันออก อันนี้ข้ามไปมันจะไอ้นี่ป่ะน่ะ นั่น ว่าแล้วล่ะ <laughs> จริงๆเลยนะ เข้ามาปุ๊บล่วงปั๊บ น้ำต้องหาทางไปต่อก่อน อันนี้มีของ เราจะตายก่อนไหมเนี่ย อันนี้ไปทางไหน เฮ้ย ตายปะเนี่ย ดีนะเมื่อกี้น้ำไป up skill มาแล้วอะ ฮึบ อันนี้มีกล่อง เติมเลือดก่อนด้วย เก็บ ตรง concept อันนี้เรามาที่ไหนเราก็ไม่รู้ อ่ะไป <laughs> เราจะกลับไปตรงนู้นได้ไหม อันนี้คือที่ไหนคะเนี่ย มันจะมีซุ่มปะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยว โอ้ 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 กินก่อน โอเค น้ำน่าจะใส่ antidote เอาไว้เนาะ ใน shortcut อันนี้ไปไหนอะ เปิดได้ปะ เปิดไม่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ น้องมีของปะ อ๋อ ไม่มีไฟเฉยๆ แล้วตรงนี้เรามาอยู่ตรงไหนแล้วนะ เก็บ ยังไงมันมีให้เคลียร์ตรงนั้นอะ เดี๋ยวเราค่อยๆเคลียร์ทีละนิด ฮึบ เอาหูแย่แล้ว เดี๋ยวเติมก่อน ถ้าน้ำหายตัว มันจะมองเห็นปะ <laughs> มาหายตัวตอนเนี้ย ไม่ได้นะ หายตัวไม่ได้ อ๋อ นี่ไงลงตรงนี้ ขอบคุณนะ ไอ้มอนบ้าเอ้ย เคลียร์ก่อน เคลียร์ได้ไหม โอเค มันจำกัดเวลาปะ เติมแล้วเติมอีกอะเติมไม่หยุดอะตอนเนี้ย อันนี้น้ำอยู่ตรงไหนวะ เก็บก่อน
もうすぐ出口じゃ。
เฮ้ย ลีไปเริ่มใหม่ เมื่อกี้เราเคลียร์แล้วเนาะ มา อ้าว มันอยู่ตรงนู้นนี่หว่า ยังไม่ได้เคลียร์ตรงนั้นเลยอะ เฮ้ย ฮึบ โอเค เก็บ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  เก็บให้หมด
いかん。もうそこまで鉱毒が。
ให้หมดเก็บให้หมด
早う遠火を回さねば。
อันนี้ก็เก็บ
あの変な石が危ねえ。近づくと鉱毒であっという間におだぶつだ。えらいことになった。
ฮึบ ไปเก็บพิษ
さっきの揺れで遠見が壊れちまった。
เฮ้ย อะ น้ำยืนเอ๋ออะไรอะ <laughs> น้ำยืนเอ๋ออะไรอะ นี่นี่นี่ เอ้ยนั่นไง ตัวแรกอยู่ตรงนู้น เราควรปะ เราควร เดี๋ยวตุยไม่รู้เรื่อง ลงตรงนี้ มาตรงนี้ ฮึบ ตัวที่หนึ่ง ขึ้นต่อ แถวนี้มีอีกหรือเปล่า เซิร์ชให้หมด หาก่อน หาก่อน น่าจะหมดไหม งั้นเดี๋ยวเรากลับไปจุดเริ่มต้น ปะ รีเรียบร้อย อุ๊ย อันนี้ก่อน ชืบ ไป ไปเก็บอันต่อไป ทางนี้ ทางนี้ อุ๊ย ยังไม่สู้ ยังไม่สู้ นี่แต่อันนี้น่าเก็บนะ ไม่มีคนเนาะ เก็บให้หมด ไป เฮ้ใช่ทางนี้เปล่าวะ นี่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 มีบันได บันได มีทางไปต่อ มีทางไปต่อ ปะปะ โอ้ยหายใจไม่ออกเลย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย มา อุ๊ย โอ้โอ ไปยังไงอะ โอเค มันมองไม่เห็น โอเค มองไม่เห็น <laughs> หลบอยู่ข้างหลังนี่ โอเค เดี๋ยวรอ เฮ้ย กดผิดอะ รอน้อง โอเค น้องหายกลัวละ ตัวที่สอง นะ ตัวที่สามเนี่ยน้ำหาก่อน ตรงนี้ไหม เราจะลงยังไงอะ มันมีทางไปต่อ เฮ้ย เอาล่วง แย่แล้ว เราจะลงตรงนี้ยังไงอะ มันมีทางไปต่อตรงเนี้ย โอเค อะ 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 ตัวติด เอื้อ เฮ้ย แต่มีกล่องตรงนี้ โอเค มา รอบที่3ไม่ชอบเลยแพลตฟอร์มอะโอเค มา รอบที่3เราผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ปลดได้ไหมอะ อันนี้คือปลดแล้วเหรอ อันนี้คืออะไรอะ Enter Hot Spring ไป เติมเลือด โอเค ชืบ ชืบ ไป เก็บ อุ๊ย Poison Charm เดี๋ยวเก็บตัวที่3ก่อน แล้วเราก็ใส่ Poison ได้ไหม นี่ เอ้ย เดี๋ยวนะ ใส่ละ โอเค ใส่ละ ไป ลง มีอะไรไหม มีของ อันนี้คือเปิดแล้วเนาะ เก็บ ถ้าทางนี้คือเราออกทางเดิมใช่ปะ คิดว่าน่าจะใช่ เดี๋ยวนะ น้ำอยากกลับไปเติมก่อนอะ เรา มันจะกลับไปเติมได้หรือเปล่านะ อันนี้ดูพิษ เอ ไป เรามาหลงกันต่อ โอเค น้ำเจอแล้ว น้ำเจอแล้ว มา โอเค หลังจากที่น้ำ restock ของแล้วเรียบร้อย search อันนี้ได้แล้ว ไม่มี โอเค อ่ะ พึบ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  เราต้องมา ทางไหนวะ อันนี้มันมีตัวน่ะ อันนี้มันมีตัวเราทำ อ๋อโอเค เขาเดินหนี เขาเดินหนี เร็วๆสิ เดินเร็วๆสิ เดินเร็วๆสิ เอ๊ะ อย่าเดินชน อย่าเดินชน อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็มาตรงนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนก่อน เฮ้ย เฮ้ย คือดัดอะ ทั้งพิษทั้งอะไรก็ไม่รู้ น้ำจะไม่สู้ น้ำจะไม่สู้ <laughs> น้ำจะไม่สู้ มันเดินทางไหนอะ มันจะชนเราปะ เติมก่อน เออ อย่าชนค่ะ อย่าชนนะ ทางนี้มีอะไรไหม อ๋อค้างคาวอีกแล้วตายเลยตายเพราะค้างคาวเนี่ย สรุป เมื่อกี้น้ำกลับไปเก็บไม่ได้ น้ำคาที่ไปก่อนโอเค ไป เราเดินไปเก็บตัวที่5ใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไประวังเดินดีๆ อยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ฮะไม่ได้กินน้ำแล้ว เก็บ
これは一体どうしたことか。この惨状、
เกิดอะไรขึ้นที่นี่
早く殿に伝えねば。
กลับไปบอกหัวหน้าดีกว่าอุ้ยนี่ไงตัวที่5ฮึบเดี๋ยวรอน้องก่อนน้องยังกลัวอยู่ เฮ้ยน้องลุกมาได้แล้วเออ ตัวที่4มันไม่ใช่ตัวที่5โอ้ตายแล้ว ตัวที่4อันนี้ใกล้หมด เติม เราลงนี่ได้ปะ คลิกดาว โอเค shortcut นะ ฮึบ ลงมาแล้วไปทางไหนต่อนะ วิ่งก่อน ทำไมเดี๋ยวก็วิ่งได้วิ่งไม่ได้อะไรเนี่ย ไปทางไหนอะ หลงทางค่ะ นะ น้ำหาก่อนโอเค อันนี้คือประตูนู้นปะเกี่ยวใช่ปะไม่รู้ปะตัวที่5น้ำต้องเติมก่อน เออไปทางไหนอะ ทางนี้หรือเปล่า เก็บก่อนเก็บให้หมด อันนี้เราก็หมดแล้วเราทำอะไรไม่ได้แล้วใช่ปะอ๋อหายตัวได้อยู่ เติมเลือดเติมเลือดก่อน นี่มีคนหนึ่ง ฮึบ เก็บอันนี้อะไร
くれえとこで生きてきたが、最後にお天道様が見て。
อ๋อ เหมือนใช้เวลาทั้งชีวิตหลบซ่อนอยู่ในความมืดอะ และอยากจะเจอดวงอาทิตย์ก่อนที่จะจากไปเราได้กุญแจมาแล้ว หายตัวก่อนได้ไหมถ้าล่วงตรงนี้ตายปะ ทางนี้ไหมนี่ประตูเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านไป เฮ้ยเดี๋ยวน้ำขอเติมแป๊บนึงเติมแป๊บนึง ป่ะ ฮึบอันนี้ใช้ได้ไหม เติม น้ำว่านะเหมือนน้ำจะลืมอะไรไปสักอย่างเดี๋ยวเราลองก่อน นะ เดินหา อุ้ยนี่มีของ ถ้าเราขึ้นตรงนี้ได้ไหม ขึ้น มีค้างคาว มันมีโคล็อกอยู่อันนึงอะตรงเนี้ยแต่น้ำหาไม่เจอว่ามันอยู่ตรงไหน สักครู่ น้ำเดินแต่น้ำเดินหาแป๊บนึงค่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้น้ำเดินตามหามาตั้งนาน เราลงตรงนี้โอเค มาตัวที่6ทีนี้เดี๋ยวน้ำจะวิ่งกลับ พรเหรอแต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> น้ำจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวโดดลงไปโดนมันปะเนี่ย เจ็บไหมล่ะตรงเนี้ย นิดหน่อย น่าจะอยู่ตรงนี้ นี่ มาเติมของก่อนเดี๋ยวเราไปต่อ ไป อันที่ เดี๋ยวนะอีก3อันอีก3อัน อุ้ยตรงนี้มันมีอะไรทำไมมันเดินช้า โอ้โห โอ้โห อะไรคะเนี่ย วิ่งวิ่งดิวิ่งสิวิ่งสิมันเสียวนะเนี่ย เก็บของ ฮึบ โดด โอเคมา ตรงนี้อันที่7อันนี้น้ำอยู่ตรงไหนอ่ะ วิเราควรเติมมะ ไปลง ฮึบเก็บของ
きっと変な石を取ったたたりじゃ。銀だけ取ってりゃよかった。
นี่อันที่8อุ้ยน้ำต้องเติมเลือดแล้วไปขึ้นกัน โอ้โหเดี๋ยว เติมก่อนทางไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่ นี่ อันสุดท้ายอยู่นี่ ไม่เอานะน้ำไม่อยากตาย โอ้โหตายแล้วล่ะ เติม โอ้โอ้เติม โอ้ยแล้วมันเหนื่อยอะไรขนาดนั้นตาย หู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 เหนื่อยเติม <laughs> หายตัวก่อนหายตัวก่อน หายตัวไม่ได้โอ้โหแล้วหมดแล้ว งั้นเราวิ่งไปเลยได้ไหม โอ้ยเดี๋ยวนะทำไมมันเดี๋ยวก็วิ่งได้เดี๋ยวก็วิ่งไม่ได้ประตูตรงนี้เปิดได้หรือเปล่า น้ำไม่อยากตายน้ำไม่อยากตาย เข้ามาแล้ว โอ้โอ้โอ้เกือบไม่ทันโอเคอัพก่อน เฮ้เหมือนน้ำจะยังอัพอะไรไม่ได้เลยอะ อ้าวแล้วอันนี้คืออะไรอะอันนี้คือกลับมาที่เดิมใช่ไหม ปุ๊บ มันน่ากลัวจริงๆ อันนี้คือที่ไหน เรากลับมาหลงทางกันอีกรอบ แต่ทำไมมันก็วิ่งได้แต่มันก็วิ่งไม่ได้งงจริงๆ อันนี้เหรอ เปิดกล่อง เก็บครบไป อันนี้คือที่ไหน มี monster เกิดขึ้นมาจากหลุม ไปลงกัน อ้าว อันนี้คือหลุมที่มันว่าเหรอ โหเราจะสู้ยังไงอะ โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย โอ๊ย เดี๋ยว
話が通じる相手ではないの。
เดี๋ยว
戦うほかあるまい。
โอ๊ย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 เดี๋ยว โอ้โห หุยหุยแปลงร่างได้แล้วแปลงเลย ฮึบ ตีมัน เติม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  อ้าวไม่ทัน ฮึบอ้าวอย่าเพิ่งเติมก่อน เดี๋ยว ล็อกมันได้ไหม อ๋ออ๋ออ๋อเหนื่อย เติมเติม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ยไม่โดน โอ้ย เหนื่อยตายไหมเนี่ย โอ้ยใส่ยัน ใส่ให้หมด ใส่ให้หมด อ๋อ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 เลือดหมดแล้วเลือดหมดแล้วเลือดหมดแล้วมันก็จะตายแล้วไปไหนอ่ะ เติม antidote ก่อน มันไปไหนอ่ะ โอ๊ยอะไรเนี่ย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห นู่นไงของน้ำอยู่นู่น โอ๊ย โอ๊ย มันตีไม่ค่อยโดนเลยอะทำไมอะ โอ๊ย โอ๊ย แปลงร่าง ตีให้หมดตีให้หมดเติม ไม่ทัน โอ๊ยตายไหมเนี่ย โอ๊ยกินผิด โอ๊ย ใจเย็นๆสิ อ๋อ โห รอบนี้ไม่น่ารอดไม่น่ารอดไม่น่ารอด โอ้โห โอ๊ยอะไรนักหนาล่ะ ไป โอ้โห อยากเริ่มใหม่ ฮึบ ปล่อยยานไปอันสุดท้ายหมดแล้วไม่เหลืออะไรสู้แล้ว โอ้ยหมดแล้วหมดแล้วเลือดอันสุดท้าย เอื้อ มา หลบหลบ เออเอา ไปฮึบฮึบ เออตายตายตาย <laughs> ทรหดจังวะ เก็บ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  เป็นที่รู้กันดีว่าโยไคจะยิ่งดุร้ายขึ้นเมื่อเราแข็งแกร่งขึ้น แต่ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย โอเคค่ะก็เดี๋ยววันนี้น้ำจบไว้เท่านี้ก่อนเนอะน้ำว่าจะทำ เรียกว่ายังไงดี ตอนละ1 mission <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย